เกลอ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 ก็คือเพื่อนกัน มาแล้วมาเล่นกัน สนุกทุกวันเพื่อนกันเพื่อนเกลอป๋องแต่งพี่เบิ้มตัวใหญ่ หัวใจสดใสตัวแทนสีแดง แป๋วแหววสาวน้อยแสนหวาน หัวใจเบิกบานตัวแทนสีฟ้า ตรงตรงหนุ่มน้อยแสนโซนรักเพื่อนทุกคนตัวแทนสีเขียว พวกเรามีใจกลมเกลียว พวกเรามีใจกลมเกลียวผูกพันแน่นเหนียวสามเกลอเพื่อนกัน
วันนี้เสนอตอน กล้องถ่ายรูปพิเศษ ในวันที่ท้องฟ้าแสนสดใส แปวแววเอาของเข้ามาเก็บในห้องเก็บของ เธอหันไปเจอกล้องถ่ายรูปตัวหนึ่ง วางอยู่ข้างๆกัน
อุ๊ย กล้องถ่ายรูปน่าสนใจจัง
ที่สนามเด็กเล่น ตรงๆกับป๋องแปงกำลังส่องดูเกสรดอกไม้กันอยู่ แป๋วแหววจึงรีบเดินเข้าไปหาทันที
สวัสดีจ้าทุกคน พวกเธอกำลังทำอะไรอยู่เหรอ
ป๋องแปงและตรงตรงเงยหน้าขึ้นมามองแป๋วแหวว พร้อมทั้งเอ่ยทักทายแป๋วแหวว
สวัสดีแป๋วแหวว
พวกเรากำลังดูเกสรดอกไม้กันอยู่
ใช่แล้วละแป๋วแหววอยากดูด้วยกันไหม
เกสรดอกไม้เหรอ น่าสนใจจัง
เกสรดอกไม้แป๋วแหววไม่ใช่เกสรดอกไม้
ฉันก็พูดถูกไม่ใช่เหรอ เกสรดอกไม้
เอ ดูเหมือนว่าตอนนี้แป๋วแหววจะมีปัญหากับการออกเสียงนะคะ แล้วตรงๆกับป๋องแปงจะบอกกับแป๋วแหววอย่างไรดีนะ
นี่ใช่ไหมจ๊ะ เกสรดอกไม้ที่เธอทั้งสองคนเข้าไปส่องดู
ใช่ใช่นี่แหละนี่แหละ เกสรดอกไม้
ใช่ใช่เกสรดอกไม้
เกสรดอกไม้นี่สวยจังเลยนะ นี่เราไปถ่ายรูปเล่นกันเถอะ
ใช่ใช่ถ่ายรูปถ่ายรูป
น่าสนุกจัง ไปไป
ป๋องแปงกับตรงตรงมองหน้ากัน และนึกวิธีที่จะช่วยแป๋วแหววให้พูดออกเสียงได้ชัดเจนขึ้น ด้วยกล้องถ่ายรูป ที่ทุ่งหญ้ากว้าง มีทั้งดอกไม้และแอ่งน้ำใหญ่ ทั้งสามเดินเข้ามาที่ทุ่งหญ้า
ว้าว ที่นี่มีดอกไม้เยอะแยะเลย
เออ ใช่ใช่ที่นี่ดอกไม้เต็มไปหมดเลย
นี่ดูตรงนั้นสิ มีดอกไม้สีเหลืองด้วยนะ
ดอกไม้สีเหลืองเหรอ ไหนไหน ว้าว สวยจริงๆด้วย
แป๋วแหวววิ่งออกไปถ่ายรูปอย่างตื่นเต้น ส่วนตรงตรงกับป๋องแปงก็พยักหน้าและยิ้มให้กัน เวลาผ่านไป หลังจากที่แป๋วแหววถ่ายรูปดอกไม้จนครบหมดทุกดอก แป๋วแหววก็เดินกลับมาหาป๋องแปงและตรงตรงทั้งสามจึงนั่งดูรูปด้วยกัน
นี่นี่ดูสิ ดอกไม้สีแดงสวยจัง
นี่ดอกไม้สีเหลือง เรียกว่าดอกทานตะวัน
อ๋อ ดอกทานตะวัน
แป๋วแหววลองพูดออกเสียงช้าๆนะ ดอก ทาน ตะวัน
ดอก ดะออก ทานตะวัน
ตรงตรงและป๋องแปงหันมามองหน้า พร้อมทั้งเลื่อนภาพดอกไม้ในกล้องไปเรื่อยๆ
ส่วนดอกสีแดงนี่เรียกว่า ดอกกุหลาบ แป๋วแหววลองออกเสียงชัดๆนะ ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบ
แล้วในที่สุด
ดอกทานตะวัน ดอกกุหลาบ ดอกอัญชัน แล้วก็ดอกชะปา เย้เย้ในที่สุดก็พูดชัดแล้ว
เก่งมากเลยแป๋วแหวว
ใช่ใช่แป๋วแหววสุดยอดไปเลย
น้องๆ คะ การฝึกออกเสียงพูดในคำบางคำ เราอาจจะต้องใช้เวลา แต่ถ้าหากน้องๆ พยายามไปเรื่อยๆ ด้วยการฝึกออกเสียงจากสิ่งรอบตัว ก็จะทำให้น้องๆ พูดออกเสียงได้อย่างชัดเจนขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ